อ้าวสวัสดีค่ะผู้ว่าชัชชาติคะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้พอดีมาราชการแถวใกล้ๆวัดราชบพิตรก็แวะมาทานข้าวกลางวันนิดนึง
มีอะไรอร่อยแนะนำไหมวันนี้
ร้านป้าเพียรตะแลนก๋วยเตี๋ยวไก่เอ้ยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ในตำนาน
กากหมู
โอ้
นี่สุดยอดตรงนี้
นี่คืออะไร กากหมูที่ที่วิ่งมาเมื่อเช้าหมดแน่วันนี้
อุ้ย
ผู้ว่าชัชชาติคะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
มีทั้งไข่
ไก่ ปลาหมึก
หมึก
หมูกรอบ หมูแดง
มีรีวิวด้วย
ทุกอย่างไม่มีเส้นเลย มีแต่เครื่อง
มีรีวิวด้วยนะเนี่ย
อร่อยไหมคะ
อร่อยดีนะ
อร่อยค่ะ
อืมเรียบร้อย อร่อยนะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อาจารย์ชัชชาติค่ะมาที่คลองหลอดวัดราชบพิตร เอาสองที่ คุณแดงค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ เย้มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ชัชชาติอันนี้เป็นเส้นใหญ่ค่ะอันนี้เป็นบะหมี่อันนี้พิเศษอันนี้ธรรมดา เรารอกันอยู่ชั่วโมงกว่าก็มาแล้วค่ะ คนเยอะมาก บอก มันก็จะมีอะไรมั่งเนี่ยลองมาดูเนาะ ลองมาดู มันก็จะมีอะไรดูค่ะ ก็อันนี้ มีกากหมูคั่ว แล้วก็ อืม กากหมูคั่วค่ะ แล้วก็มี หมูแดง อืม อร่อยมีหมูแดง แล้วก็มี หมูคุ้มอ่ะ ปลาหมึก อืม ร้อนร้อนร้อน แล้วก็เลย แล้วก็ ไก่ค่ะ ปรากฏว่า ร้านป้าเพียรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แกพิเศษจากร้านอื่นคือแกมี หมูแดงแล้วก็ที่สำคัญค่ะคืออันนี้เลยอร่อยมาก ก็คือมีกากหมู แต่ไก่กับไก่กับเอ่ออะไรนะปลาหมึกเนื้อปลาหมึกแค่ก็ร้านร้านอื่นก็มีแต่ที่พิเศษที่บอกเป็นผัก อืมเรามาดูเส้นเรามาดูเส้น เส้นเดือดร้อนร้อน ร้อนร้อนเดี๋ยวก็ค่ะเราจะต้องปรุงก่อนปรุง กินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ต้องใส่น้ำส้ม ถ้าเกิดไม่ใส่น้ำส้มก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะ <laughs> ต้องกินกับพริกเหลืองใช่ไหมถึงจะอร่อยนี่แม่แม่คะ confirm รีวิวแล้วเยอะเลยใช่ไหมนี่แม่ค้าบอกให้รีวิวแล้วแล้วพริกเหลืองแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ พริกสดกว่าอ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 ่าโอเคค่ะอ่ามามา มาเอาก่อนนะปรุงน้ำตาลหน่อยนึง ป้าแดงติดแบบ ป้าแดงแบบติดแบบกินหวานขอโทษด้วยเออกินยามาแล้วไม่เป็นไร <laughs> มาไกลไหมคะ
พี่แดงกลับบ้านสี่นะจ๊ะ
กลับบ้านฟรี
ครบไหมคะพี่แดงช่วยนะ
กลับบ้านฟรีค่ะ ไหนๆมากินแล้วกระจายรายได้ค่ะเศรษฐกิจจะได้เฟื่องฟู อ่า อืม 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 อ่านี่ อืมเราลองดูนะ อร่อยอร่อย อืม อันนี้เส้นบะหมี่ปกติเราไม่ค่อยเห็นที่ไหนอะเป็นเส้นบะหมี่ปรากฏว่าตอนแรกมาถึงเราสั่งไม่ได้สั่งเส้นบะหมี่เห็นคนสั่งบะหมี่กันแล้วก็เฮ้ยมันต้องต้องมีอะไรพิเศษเดี๋ยวเราเราก็เลย เราก็ต้องกินใส่ พริกนี่แม่ค้าบอกต้องใส่ แล้วก็ใส่น้ำตาล สาดลงไปพริกไม่เอา สังเกตไหมก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บางเจ้าเขาจะเน้นมาที่ใส่ อะไรนะ พริกซอสศรีราชาเนอะแต่เจ้านี้ไม่มี ดังนั้นถ้าเกิดเราใส่พริกซอสศรีราชามันก็กลายเป็นอร่อยพริกซอสสิจริงไหมมันต้องอร่อยจากเนี่ย เฮ้ยจริงๆไม่ต้องสั่งพิเศษก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเอ่อผู้ชายอะสั่งพิเศษเป็นผู้หญิงธรรมดาก็พอค่ะเพราะว่าเนี่ยเยอะนะดูดิเครื่องเต็มเลยอะ เครื่องเต็มเลยอะนะคะเดี๋ยวเราลองดูค่ะ อืม อืม อร่อย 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 ก็จะไม่ ไม่เท่ากับนี้แต่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบเส้นใหญ่มากกว่า แต่ถ้าเกิดคนบอกว่ากลัวอ้วน เพราะเส้นใหญ่มันจะมีน้ำมันใช่ไหมก็อาจจะกินบะหมี่มันก็จะแห้งกว่า แต่ไม่รู้ว่าป้าไม่กลัวอ้วนอ่ะ ป้าว่าเส้นใหญ่ อร่อยกว่าป้าชอบเส้นใหญ่มากกว่ามันหอมมันคั่ว
ห้าแปด
หมดอย่างรวดเร็ว จะบอกว่าที่อร่อยที่สุดคือกากหมู กากหมูเขาว่าแบบเหมือนเจียวใหม่ๆอ่ะไม่เหม็นไม่มีเหม็นหืนแล้วก็มันเหมือนยังมีน้ำมันนิดนึงจุยซี่จุยซี่อ่ะมันไม่แข็งกระด้างแบบจนกระทั่งเจ็บเหงือกอ่ะอืมอืมคือเนาะอืม <laughs> จุยซี่มากหนวดเรียบค่ะดูมีรอยจานสะท้อนถึงความดึกดำบรรพ์ของร้าน <laughs> อ๋อขอโทษด้วยเลอะคุณเปล่าหมดเรียบค่ะ
อันนี้เริ่มจาก ไม่มา ไม่ค่อยได้มา รู้แค่เดินผ่านมาวัดแค่นั้นเองทักทายกัน ต้องขอบคุณผู้ว่าเยอะมาก ให้ชีวิตสดใสขึ้นมาอีกเยอะเลย
ทำไมถึงมากินนะคะ
ตามชัชชาติมา เขาบอกเปิดสิบโมงครึ่งมาถึงสิบโมงครึ่งโอ้โห คนเยอะมากเลยอ่ะ ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งแล้วอร่อยไหม
คือถ้าจะดูง่ายๆนะว่าตอนเนี้ยร้านค้าต่างๆเนี่ยชัชชาติมาเมื่อไหร่ร้านนั้นดังเมื่อนั้นแหละมันเหมือนก็เป็นไฟลามทุ่งถ้าคิดให้ดีนะผมว่าถ้าเศรษฐกิจในเมืองที่แบบว่ากระจุกอยู่แต่อยู่แต่ในเมืองผู้คนก็เดินทางเข้าเมืองหาหาอาหารที่แบบว่าไม่เคยกินมาก่อนอย่างเช่นเยาวราชใช่ไหมถ้าคิดให้ดีนะกระจายรอบเมืองเลยดีกว่าจากจากในเมืองสู่ชานเมืองดีกว่า
ชั่วโมงครึ่งครับพี่จากนี่ไปอ่อนนุชครับถ้าไม่มีผู้ว่ามากินก็ครึ่งชั่วโมง หลังผู้ว่ามากินก็ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ลูกค้าเยอะ ไปกินร้านแบบไม่ต้องดังมากก็ได้ครับ กินแบบชาวบ้านชาวบ้านครับ จะได้ให้ร้านที่ไม่ดังเนี้ยก็พอมีชื่อด้วยครับฝากผู้ว่าด้วยครับ